Cop Special วันนี้ครับ เราพามาดูบรรยากาศแบบ Exclusive กับการเซ็นสัญญานักเตะรายใหม่ล่าสุดชาวบราซิลครับ ที่จะมาเสริมมิติในเกมรุกของเราให้ดุดันยิ่งกว่าเดิมครับ นั่นก็คือดิเอโก เดลิมา บาเซลอส playmaker วัย ยี่สิบเก้า ปีนั่นเอง โดยเดอะบิ๊กสำริดบัณฑิตกิษดา ประธานฝ่ายบริหาร และโค้ชแท็กอรรถพลปุษปาคม หัวหน้าผู้ฝึกสอนเพื่อนตำรวจครับ สร้างความฮือฮาด้วยการเสริมอาวุธหนักครับอย่างดิเอโก บาเซลอส playmaker ชาวบราซิเลียนมาร่วมทีมด้วยสัญญา สอง ปีซึ่งถือเป็นการทุบสถิติค่าตัวสโมสรอีกด้วย และเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา พร้อมกับครอบครัวนักเตะครับที่เดินทางมาเป็นสักขีพยานในวันนี้สำหรับดิเอโก เดลิมา บาเซลอสครับดาวเตะชาวบราซิเลียนย้ายมาจาก เอ แอล ลิมาโซครับทีมจากลีกไซปรัสด้วยการมาร่วมทีมครั้งนี้เจ้าตัวจะรับเสื้อหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ครอบครองครับ โดยบาเซลอสครับถือว่าเป็นแข้งพรสวรรค์สูงครับที่มีดีทั้งการพาบอลไปกับตัว การเอาตัวรอดและการสร้างสรรค์เกมชนิดหาตัวจับได้ยากเลยทีเดียว น่าจะช่วยยกระดับเพื่อนตำรวจได้อย่างแน่นอนนะครับ และด้วยโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาครับสำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ ผ่านการเล่นมาแล้วอย่างโชกโชน โดยเป็นเด็กปั้นของอินเตอร์นาซิองนาลทีมดังจากลีกสูงสุดของบราซิลครับและก็มีประสบการณ์ในการค้าแข้งในประเทศอย่างมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสโมสรซันโตส ฟิโกเรนเซ่ เรซิเฟ่ รวมถึงกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ครับ ทีมดังจากประเทศจีน และทีมนาซิองนาลครับ ทีมดังจากลีกโปรตุเกสเป็นเวลา สี่ ปี พร้อมกันนี้ครับ ยังเคยติดทีมชาติบราซิลรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วอีกด้วย
ครับพี่บิ๊กพูดถึงโควต้าสุดท้ายในนักเตะต่างชาติของเรากับนักเตะบราซิลคนใหม่เป็นไงบ้างครับ
คิดว่าน่าจะเข้ามาช่วยยกระดับทีมได้เยอะ ก็คิดว่าคงจะช่วยเราในส่วนของเรื่องเกมรุก แล้วก็ช่วยทำให้เด็กๆของเราแล้วก็นักบอลไทยของเราทุกคนสามารถยกระดับ การเล่นทำให้เกมของเราน่าจะดีขึ้นได้
ซึ่งการเข้ามาของบาร์เซโลนาในครั้งนี้ถือเป็นการเสริมตัวต่างชาติที่สร้างความฮือฮาต่อวงการฟุตบอลไทยไม่น้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเพื่อนตำรวจได้คว้าโชชิโมจิ ดาวเตะซามูไรจาก บี อี ซี เทโรศาสนะมาร่วมทีม ซึ่งถือเป็นการเติมเต็มโควต้าต่างชาติอย่างมีคุณภาพครับ โดยการประสานงานของทั้งสองคนครับบวกกับนักเตะฝีเท้าดีที่มีอยู่ น่าจะช่วยทำให้เกมรุกของ Police United น่ากลัวขึ้นอย่างมากมาย
พูดถึงโควต้าต่างชาติครับพี่บิ๊กจากเจ็ดเหลือห้าตอนพอใจมากน้อยแค่ไหนฮะ
ตอนนี้เราเราเราลงตัวในระดับหนึ่ง อาจจะเหลือแค่หนึ่งที่ว่างสุดท้าย หรือเราอาจจะเว้นที่ว่างตรงนี้ไว้ สำหรับเลขสองนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูกองหลังอีกตัวนึงอยู่ เพราะเราอยากจะได้ตัวที่ดีที่สุดสำหรับทีมจริงๆ
อือฮึ
นะครับ ก็เลยเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
นอกจากการเสริมตัวผู้เล่นใหม่แล้วครับเพื่อนตำรวจยังได้ปรับเปลี่ยนมาใช้ชุดแข่งแบรนด์ดังจากประเทศเยอรมันอย่างพูม่าเพื่อเป็นการก้าวเข้าสู่ระดับสากลอย่างเต็มตัวโดยเปิดเผยมาเบื้องต้นสามสีครับคือสีแดงสีขาวและสีเหลืองส่วนสปอนเซอร์คาดอกยังคงเป็นสัญญาประกันภัยเช่นเดิมสำหรับการเปิดตัวชุดแข่งใหม่อย่างเป็นทางการครับจะมีขึ้นในวันพุธที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นครั้งสำคัญสำหรับเพื่อนตำรวจในการลุยศึกยามาฮ่าลีกวัน สองพันสิบห้า พร้อมภารกิจทวงความยิ่งใหญ่กลับคืนสู่ศึกไทยพรีเมียร์ลีกในระยะเวลาเพียงปีเดียว